สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึง ผมก็จะมาตอบคอมเมนต์นะครับของเพื่อนๆ ที่เม้นต์มาในวิดีโอคลิป YouTube ของผมนะครับ ว่าให้ทำคลิปเกี่ยวกับการล้างช่อดอกมะม่วงนะครับ ผมก็จะมาอธิบายอย่างนี้นะครับ เราต้องล้างช่อดอกมะม่วง เพื่ออะไรนะครับผมก็จะตอบเป็นข้อๆนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ เพิ่มความชุ่มชื้นนะครับให้กับ ต้นมะม่วงนะครับข้อสองนะครับ ไล่แมลงล้างไข่อะไรนะครับ ในต้นมะม่วงนะครับเพราะว่า พวกแมลงแมลงเนี่ย ไข่ไม่ว่าจะกระจั่นเพี้ยไฟเนี่ยเขาจะไม่ชอบน้ำนะครับ ข้อสามนะครับ ล้างเชื้อราในใบมะม่วงนะครับ ในใบมะม่วง ถามว่ารามายังไงนะครับ รามายังไง ราก็มาจาก มูลมูลของจักจั่นนะครับมูลแล้วก็ฉี่ของจักจั่นที่เหนียวเหนียวนะครับ เมื่อเจอกับน้ำค้าง เจอกับน้ำค้างก็ ใบมะม่วงเนี่ยนะครับ เขาจะมีฉี่จักจั่นอยู่แล้วใช่ไหมครับเมื่อเจอกับน้ำค้างแล้วเนี่ย ก็จะทำให้เป็นราดำนะครับ ราดำนะครับ เราก็ ต้องทำการล้างนะครับต้องทำการล้างใบมะม่วงนะครับแต่ขั้นตอนการล้างเนี่ย เราก็ต้องมีวิธีในการล้างนะครับ มีวิธีในการล้าง ผมก็จะอธิบายอย่างนี้ครับว่าการล้างช่อดอกมะม่วงเนี่ยนะครับเราต้องล้างในช่วงที่ มะม่วงเรายังดอกไม่บานนะครับ ถ้ามะม่วงเราดอกบานแล้วเนี่ย จะทำให้เกิดโรคนะครับทำให้เกิดโรคอะไรมั้งครับ ก็เกิดโรค เขาเรียกว่าอะไรช่อเน่านะครับเป็นเชื้อรานะครับ ผลไม่ติดนะครับ นะครับเราก็ต้องมีช่วงเวลาในการล้างนะครับคือเราต้องล้างแต่เลื่อยไก่แล้วก็ช่อยาวนะครับ ก่อนเขาเรียกอะไรก่อนบานนะครับเราก็สามารถที่จะล้างได้นะครับแล้วก็ ในช่วงที่จักจั่นนะครับเข้ามาฉี่ในใบมะม่วงแล้วนะครับเขามาฉี่ในใบมะม่วงแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะล้างได้นะครับล้างได้ฉี่ในใบมะม่วงเป็นเป็นใบดำแล้วเนี่ย เราก็อย่าปล่อยไว้นะครับอย่าปล่อยไว้นานนะครับ อย่าปล่อยไว้นานก็จะทำให้เกิดเป็นราดำ ทำให้มะม่วงไม่สังเคราะห์แสงนะครับไม่สังเคราะห์แสงนะครับนี่คือทำไมถึงเราเราต้องล้างช่อดอกมะม่วง แต่โดยส่วนมากแล้วนะครับสวนใหญ่ๆนะครับสวนใหญ่ๆเขาก็ จะไม่ทำการล้างนะครับ จะไม่ทำการล้างเขาก็พอเห็นตัวเขาก็จะใช้ยาในการกำจัดพ่นเลยนะครับกำจัดพ่นเลยนะครับ ไม่ ไม่ปล่อยไว้เยอะแยะนะครับเขาก็จะไม่ค่อยประสบปัญหาสักเท่าไหร่นะครับผมก็จะพูดในส่วนของ มะม่วงที่อยู่ตามบ้านหรือว่าเป็นสวนน้อยนะครับสามารถที่จะล้างได้ครับอย่างที่ผมบอกไปคือต้องล้างก่อนมะม่วงดอกบานนะครับ ถ้าใครอยากจะล้างก็ มีกำลังในการล้างก็ล้างได้นะครับส่วนสวนใหญ่ๆนะครับเขาก็ เมื่อเจอตัวนะครับเมื่อเจอตัวเขาก็จะ ทำการกำจัดเลยนะครับจักจั่นเขาก็จะไม่ปล่อยไว้นะครับ จักจั่นมันสังเกตไม่ยากครับสังเกตไม่ยาก เขาจะมาฉี่ตามใบนะครับเขาจะมาดูดน้ำเลี้ยงแล้วเขาก็จะมาฉี่แล้วเนี่ยก็เขาก็ส่วนมากเขาก็จะกำจัดเลยครับไม่ ไม่เขาไม่ปล่อยไว้ครับไม่ไม่ไม่ปล่อยไว้ให้เกิดราดำนะครับมันจะทำให้เกิดผลเสีย กับมะม่วงเราได้นะครับ กับมะม่วงได้แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดใครนะครับ สวนไหน มีเวลามี กำลังมีแรงงานนะครับ ในการล้างนะครับก็ล้างได้นะครับ ผมก็จะบอกนะครับ วิธีในการล้างนะครับวิธีในการล้างช่อดอกมะม่วงนะครับ วิธีในการล้างก็ เราต้องมีมีช่วงในการล้างนะครับ หนึ่งนะครับ เราต้องต้องล้างในช่วง มะม่วงเนี่ย ดอกยังไม่ยาวนะครับ ดอกดอกยังไม่บานครับดอกดอกยังไม่บานดอกม่วงยังไม่บานนะครับ มะม่วงช่วงดอกบานเนี่ยคือว่าห้ามล้างเลยนะครับ ห้ามล้าง ห้ามล้าง ฆ่าแมลงเว้นได้ก็เว้นนะครับ เว้นได้ก็เว้นไม่งั้นมันจะเกิดผลเสียกับ ช่อดอกมะม่วงแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็อาจจะทำให้ช่อดอกมะม่วงเราเนี่ย เป็นเชื้อรานะครับเป็นดอกเน่าดอกดำนั่นแหละครับ ห้ามล้างในช่อดอกม่วง เวลาบานนะครับ ล้างได้ทีก็ เวลาเป็นลูกไปนะครับเราก็สามารถที่จะล้างได้นะครับ พูดถึงสวนที่ ที่อยากจะล้างนะครับก็ล้างได้นะครับ อยากจะล้างก็ล้างได้แต่การใช้น้ำเนี่ย เราก็อย่าใช้น้ำในในเขาเรียกอะไรน้ำแรงดันสูงนะครับ ใช้น้ำแรงดันต่ำนะครับน้ำ แรงดันสูงเนี่ยจะทำให้ช่อมะม่วงของเราเนี่ยนะครับ หักนะครับ ช่อมะม่วงของเราหักได้นะครับ เราก็ใช้น้ำสายยางนะครับลดนะครับ พูดถึงสวนที่อาจจะอยู่ในบ้านนะครับก็ล้างได้ครับอยู่ที่บ้านไม่กี่ต้นนะครับก็สามารถล้างได้ไม่ไม่ต้องการที่จะฉีดยานะครับ ในการกำจัดแมลงนะครับส่วนมากก็จะมีพวก จักจั่นนะครับจักจั่นเอฟไฟจักจั่นนะครับ ที่จะ ทำลายผลผลิตของมะม่วงของเรานะครับก็มาอธิบายให้ เพื่อนๆที่มาคอมเมนต์ ในใต้คลิปของผมนะครับผมก็อธิบายฟังพอเท่าที่ผมอธิบายฟังได้ เท่านี้นะครับ ถ้ามี เรื่องที่จะสอบถามอะไรก็ คอมเมนต์ใต้คลิปผมได้นะครับผมจะจะพยายามตอบนะครับตอบเท่าที่ผมรู้นะครับ อันไหนผมตอบไม่ได้ผมก็จะเม้นกลับไปนะครับผมจะเม้นไปหรือจะทำเป็นวิดีโอนะครับ กลับไปนะครับว่า ได้หรือไม่ได้นะครับถ้าอันไหนผมพอจะตอบ มาได้พอจะมีข้อมูลผมก็จะมาแชร์นะครับแชร์ให้ เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ว่ามีประโยชน์กับ ว่าว่ามีประโยชน์กับเราหรือเปล่านะครับก็ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยครับ แล้วก็คลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ คอยพบกันคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ